เออเนี่ยวัสลีนมา
แพ้เอาวัสลีนออกมา
แพ้ถ้าเกิดแกยุ่งนะเว้ย
โอ้ย
เออ แปะอะไรตัง แกเขาตรงไหนเนี่ยแปะ
เป็นคลิปหลุดสตาฟห้องห้านะจ๊ะ
ไอ้วิวตาย
เอาเขาไม่เคยทำอะไรมึง
ไม่เคยเหรออย่าหมอตอนเรียนจันทศอ่ะ
ทำอะไรวิวทำอะไรวิวก้าไม่ได้ทำ
วัสลีน วัสลีนมันไม่ใช่แสบนะเว้ย
ไม่ยอมหาค่ะไม่ยอมหาค่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หลับตาเลยหลับตาหลับตา
ทำสลีนทำไมวะมันไม่ช่วยอะไรเลยมันแย่ไม่ต้องไปไปถึง
ตาไปเรียน
แอร์ดูหน้ามันดิ
ดูมันใหญ่
เอาเหรอ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนวัสลีนไว้ทาจู
นี่แล้วมึงอะ
เมื่อก่อนวัสลีนเอาครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนวัสลีนเอาไว้ทาจู
ไปยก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 เถอะยก